สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยู่อีสานเขียวนะคะ อยู่อีสานเขียวจ้า อยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะคะ ห้วยกุดปะไทยนะคะ อีสานเขียวนะคะ อ๋อเขามีจอมปลวกด้วยเหรอ มามาคุณเอมมากินเด้อคุณที่สวัสดีค่ะ มามามา มากินได้แล้วจ้า อร่อยอร่อย บ้านเด็กปรุงมาแซ่บแล้ว <laughs> ยายยังไม่ได้ปรุงยังไม่ได้ทำอะไรเลยแซ่บแล้วเพื่อนว่า เดี๋ยวนะคะ โอ้ ให้เนื้อเยอะเกิน หนูไม่มีพริกเผาบ่ อ๋อ หมูเด้งอร่อย ไม่ต้องปรุงเลย รสชาติมันให้แล้ว โอ้ยผมกับปาก ลมเย็นเย็นลมธรรมชาติเห็นไหม ลมธรรมชาติ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งสระรูปหัวใจน้ำสีฟ้า แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวนแตงโม ที่ยายไปเมื่อวานนี้ ไปนิดเดียว ตรงนู้นก็จะเป็นสวนเงาะทุเรียนสมเด็จพระเทพ เขาจะมีคนดูแลสวน เงาะทุเรียน กระท้อน น้ำอ้อยก็มี มะพร้าวปั่น มะพร้าวปั่นจากสวน คุณเนสสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ยายพามากินก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆบ้าน นี่ไงเธอไอปูน้องสาวเข้ามาไว้ตรงเนี้ย ป้ายปูนาเขาเนี่ยธนาคารปูนาเขาเนี่ย พอดีเขาเอา น้ำพริกปูนามาขายตรงนี้เขาเลยป้ายเขามาไว้ตรงนี้ ยายก็ว่าป้ายเขาหายไปไหนอยู่นี่เอง ป้ายธนาคาร ปูนาน้องสาวเขามาไว้นี่ ยายก็ว่าเอ๊ะป้ายเขาหายไปไหนนี่อยู่นี่ น้องสาวยายเขาเลี้ยงปูนา เราทำน้ำพริกปูนา แล้วก็ข้าวผัดปูนา เฮ้ยอย่าเปิดเพลง ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดเปิดเพลงมาได้ไหน มันจะติดแดงติดเหลือง อร่อยค่ะมา คุณทองมาเดือดที่ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พามากิน ก๋วยเตี๋ยว คนเยอะแล้วรถเต็มเลย รถเยอะแล้วนี่ เพราะว่ามันเที่ยงมันบ่ายแล้วคนจะเยอะ รถจอดเต็มเลย สวัสดีค่ะ อร่อยสวัสดีค่ะสวัสดียายสวัสดีค่ะ
เฮ้ย น้ำพริกกูหมดเห็นกูถังนึงเป็นยังวะ
ขอบคุณทุกคนนะ
บ่พ่อกับบ่เป็นหยังเดียว
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ค่ะ
คุณน่ะคุณน่ะร้องได้
กรอบ ยายไม่ได้ปรุงอะไรเลยอร่อย ไม่ได้ใส่อะไรเลย น้ำปรุงน้ำปลาก็ไม่ได้ปรุง เพราะว่าเขาปรุงมาแล้ว เพียงแต่ว่ายายไม่ได้ใส่พริกแค่นั้นแหละ อร่อยค่ะ มากินเด้อ อยู่ใกล้บ้าน ไม่ต้องออกไปไกล มีมะพร้าวปั่น มะพร้าวปั่นแก้วยาว25 บาท
ทำไม่พอทำไม่พอ ครับผม แต่บ่เดียว
แซ่บ น้ำก็แซ่บ
น้ำแซ่บ
แซ่บกันทุกอย่าง
สู่ทางอื่นได้อยู่เนาะ
สู้ได้อยู่ค่ะ
อาหารบ้านเฮาเนาะ
จ้า นี่ไม่ได้ปรุงอย่างนั้นน่ะ
ไม่งั้น
กินได้เลยอ่ะ ไม่ต้องปรุงอ่ะ หมูเขาก็นุ่ม หมูเด้ง
ไม่หรอก ขายหมู ขายหมูหมูไอ้ ทางงั้นกับปลาก็หาหมูหัน
นนคุณนายไก่ไปไหนนี่
เอาจ้า
คุณนายไก่ไปตลาดบอก
หาถูก
ผู้ใดจะมาสร้างบ้านฮุบ
ตัว
ผู้ใดจะมาปลูกบ้านมานั่นน่ะ ผู้ใดจะปลูกบ้าน นั่น ผู้ใดจะปลูกบ้านถมดินน่ะ
ให้เจ้าของเพิ่น
ผู้ใดอ่ะ
มาไล่น่ะไล่
เอาไข่หมูลอง
บ้านใดบ้านนี้เตี้ย เตี้ยน้องไผ่บอก
เพราะว่าเพื่อนลองไข่ อยากได้สูงแล้วมันมีเงิน
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ อยู่บ้านกันเอง บ้านหญิงเตี้ยหนองไผ่ อยู่อีสานเขียวทุ่งนา ริมห้วย